สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนป .สาม ทุกทุกคนเลยนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นชั่วโมงที่ สาม แล้วนะคะสำหรับภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้คุณครูบอกก่อนเลยว่าคุณครูจะมีการใช้สมุดนะคะ ตามที่คุณครูได้แจ้งให้มารับสมุดคืนไปนะคะสำหรับบางคนที่ผู้ปกครองท่านใดไม่สะดวกมารับสมุดไม่เป็นไรนะคะ ให้นักเรียนใช้สมุดเล่มเก่าๆของปีที่แล้วก็ได้หรือสมุดใหม่เลยก็ได้นะคะ ขอแค่มีเขียนแล้วมีงานมาส่งคุณครูโอเคหมดเลยนะคะ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ อาจจะไม่ต้องไปซื้อเล่มใหม่เล่มเก่าๆที่เรียนมาแล้วตอนป สอง ป หนึ่ง อะไรก็ได้ค่ะ ที่มันมีสมุดแล้วเขียนส่งคุณครูมาได้คุณครูโอเคหมดค่ะ ทีนี้เรามาดูการบ้านนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วคุณครูสั่งไว้นะคะ หน้า สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะคะ ในเล่มสีเหลืองใช่ไหมคะ อ้าว วันนี้คุณครูทำเฉลยไว้ให้แล้ว แต่ครูจะให้ฟังเพลงไปด้วย ดูเฉลยไปด้วยนะคะ แล้วก็แก้ไปด้วยนะคะ ในเวลาหนึ่ง หนึ่งเพลงนะ ใครผิดนะเรียนแก้ไปด้วยนะคะ ให้เรียบร้อยเลย อ่า คุณครูลงไว้ให้นะคะ นี่หน้าแรกนะ อ่า ไปพร้อมกับเพลงเร็ว
Transportation song.
อ่า ลองดูของตัว เอง
Car, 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 beep, beep, sing, sing. Bus, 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 beep, beep, sing, sing.
นักเรียนดูด้วยนะคะว่าตัวเองสะกดถูกไหม บางคนเขียนมาสะกดไม่ถูกก็มีนะคะ ตัว A เป็นตัว O ตัว ตัว A เป็นตัว U ก็มีนะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ค่อยๆ แล้วก็โยงเส้นเร็วๆ เดี๋ยวเราครูตรวจสองหน้าจบเพลงนี้เราจะได้เริ่มเรียนเลยเป็นการวอร์มนะ ระหว่างนี้เอาสมุดมาเขียนวันที่ไว้รอเลยนะ วันนี้ใครเรียน สามทับหนึ่ง ก็คือเรียนวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด นะคะ ใครอยู่ สามทับสอง ก็คือเรียนวันอังคารที่ สิบสอง คุณครูบอกอย่างนี้ว่าคุณครูอัดวิดีโอไว้พร้อมกัน เพราะฉะนั้นครูจะเขียนวันที่ไว้สำหรับสองห้องเลย ห้องไหนหนูเลือกเขียนห้องนั้น เขียนแค่วันที่วันเดียว ไม่ต้องเขียนมาทั้งวันจันทร์และวันอังคาร หนูอยู่ สามทับหนึ่ง หนูเขียนวันจันทร์ หนูอยู่ สามทับสอง หนูเขียนวันอังคาร โอเคนะ
Taxi, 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 beep, beep, sing, sing. Car, bus, taxi, beep, beep, sing, sing. Police car, police car, wheel, wheel, sing, sing.
อ้าว
Fire engine,
ไป คุณครูขอไปหน้าต่อไปนะคะ ที่ทำไว้นะ เรียบร้อยแล้วนะเรียนก็เติมลงไป
fire engine, wheel, wheel, sing, sing. Ambulance, ambulance, wheel, wheel, sing, sing. Wheel, wheel, sing, sing. Bus, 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 toot, toot, sing, sing. Yacht, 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 toot, toot, sing, sing. Ship, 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 toot, toot, sing, sing. Boat, yacht, ship.
เอาล่ะ อ่า พอก่อน ทีนี้คุณครูอยากให้นักเรียนดูตรงนี้ ดูในส่วนของ YouTube นิดนึง เขาเสนอ คุณครูอยากให้นักเรียนรู้จัก ในบทเรียนนักเรียนจะรู้จักแต่ boat ใช่ไหมคะ boat toot toot ที่เรียนยิน toot toot คือเสียง เสียงแตรมัน อันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวดูนะ
Ambulance, ambulance, wheel, wheel, sing, sing. Wheel, wheel, sing, sing. Bus, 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 toot, toot, sing, sing.
อ่ะ เล็กๆแบบเมื่อกี้เรียกว่า boat ทีนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
Yacht, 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 toot toot sing.
ยอชต์หรือว่าเรือยอชต์ที่เรียนเรียกกันนั่นแหละ เรือยอชต์ที่แบบดารานักเรียนจะเห็นใน ไอ จี ของดาราที่เขาจะชอบไปแบบล่องเรือยอชต์ตามแม่น้ำนั้นไอตามทะเลนั้นทะเลนี้แล้วถ่ายรูปมาเนี่ยคือเรือยอชต์ไม่เหมือนกับเรือนะ เรือคือลำเมื่อกี้เรือ boat อันนี้คือ yacht แล้วใหญ่กว่านั้นอีกเหมือนไททานิกเลย
Ship, ship, ship.
นี่คือ ship นี่คือเรือเรือเรือที่แบบเรือสำราญเรือใหญ่เลยนี่คือ ship เห็นไหมขนาดเรือต่างประเทศเขายังเรียกไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนภาพรวมคือตอนนี้ป สาม ไม่ได้รู้จัก boat ก่อน แต่คุณครูอยากจะเสริมให้ให้นักเรียนรู้จักอย่างอื่นด้วยเห็นไหม
Toot, sing, sing. Boat, yacht, ship. Toot, toot, sing, sing.
อ่าพอวันนี้ได้ความรู้ทั่วไปในเรื่องนี้ที่นี้เรามาดูบทเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ดูคำถามและดูวิธีการตอบของสัตว์น่ารักน่ารักต่างๆ
How do you go to school?
เขาถามว่าอะไรเมื่อกี้
I go to school by bus.
เมื่อกี้เขาถามว่าอะไร How do you go to school เห็นไหม พออันนี้ตัวอะไรเนี่ย น้องหมีไหมฮะน้องหมีละกันครูเห็นเป็นน้องหมี ไม่แน่ใจหมีไหมหมีแหละ อ่ะ น้องหมี น้องหมีก็บอกว่า I go to school by bus นักเรียนเห็นคำว่า by ไหม นี่ไง by สัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหม and we all go traveling by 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 นี่ไง เห็นไหม เติมคำว่า by ก่อนแล้วตามด้วยชื่อพาหนะ นี่ไง bus อ้าวไปลองลองตอบไปกับเขานะ ว่าเขาไปยังไงกันบ้าง
How do you go to school?
Go you go to school
I go to school by bus.
เห็นไหมเวลาถามถามว่าอะไร How do you go to school? How do you go to school? แต่ถ้าเกิดเราจะไม่ถามว่าไปโรงเรียนเราก็เปลี่ยนจาก school เป็นอย่างอื่น How do you go to bank เห็นไหมเราก็เปลี่ยนได้ โอเคไหม หรือเราจะเป็น How do you go to hospital ได้หมด โอเคไหม How do you go to the zoo ทีนี้เราจะเติม the เข้ามาด้วย แต่ในเพลงเขายังไม่เติมให้เรานะเล่นดูไปก่อน ฝึกถามและฝึกตอบ เวลาตอบตอบยังไง I go to school by อะไรก็ว่าไป go to ไปไหนล่ะ เขาถามว่า how do you go to bank bank เวลาตอบเราต้องเอา bank มาด้วย I go to bank by car อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะเรียนโครงสร้างของประโยคกันในวันนี้ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องใช้สมุด
How do you go to school? I go to school by bus. How do you go to School? I go to school by bus. La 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 la. La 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 la, here we are.
อ้าวเรียบร้อยเห็นไหมได้คำถามแล้วคือ How do you go to school? เอาละทีนี้เรียนสมุดมาได้เลย คุณครูมีช่องตารางแบบนักเรียนด้วย นะฮะ เดี๋ยวครูเอาขึ้นแผ่นใหม่ดีกว่า อ่ะโอเค ทีนี้สามทับหนึ่งนะคะสามทับหนึ่งหนูเขียนวันจันทร์ วันจันทร์ Monday นักเรียนเขียนไปตามช่องของนักเรียนเลยเนาะ ไปพร้อมกัน เห็นไหมคุณครูเขียนในช่อง ไม่ต้องรีบใจเย็นๆ ไปพร้อมกันเลยนะคะ ไปพร้อมกันเลย วันนี้วันที่สิบเอ็ด ถ้าเป็นสามทับหนึ่งนะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที เอช เดือน January Teacher เขียนไม่สวยหรอก แต่อ่านรู้เรื่องไหม อ่านรู้เรื่องนะคะ โอ้ยขอโทษค่ะ สวยไม่สวยไม่เป็นไรสำหรับคุณ teacher นะ แต่อ่านรู้เรื่องก็พอ อ่านรู้เรื่องไหมถามตัวเอง ถามใจเธอถามใจเธอดูอ่านรู้เรื่องไหม อ้าวเสร็จแล้วขีดเส้นใต้เห็นไหมคุณครูใช้ไม้บรรทัดนะคะ อ่ะอันนี้สำหรับสามทับหนึ่งนะคะ เอาให้เรียบร้อยสามทับหนึ่งหยุดแล้วก็เขียนก่อนสำหรับสามทับสองนะคะ สามทับหนึ่งหยุดแล้วก็เขียนนะ คุณครูจะลบออกก่อนนะ ครูจะเขียนให้สามทับสองด้วย อ้าวสามทับสองนะคะสามทับสองเปลี่ยนจากวันจันทร์ของเราเป็น Tuesday นะคะ เป็นวัน อังคารนะคะ Tuesday วันอังคารที่สิบสองก็ ที เอช เหมือนกัน โอเคนะ แต่ละห้องไม่เหมือนกันนะคะ ห้องใครห้องท่านนะคะ เอาแหละ เรียบร้อย ทีนี้เราจะมาเขียนกันนะคะ มาพูดถึงการถาม เอามา อันนี้คือเส้นของนักเรียนนะ เส้นสีแดงเนาะ เออคุณครูไม่ได้เว้น เว้นเส้นไว้ คุณครูนักเรียน เอาเป็นว่าไอตัว ตัวนี้นักเรียนชี้เส้นสีแดงไปเนาะเมื่อกี้ คุณครูไม่ได้เว้นไว้ขออภัยนะ อันนี้คือเส้นสีแดงของนักเรียนนะคะ อ่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วนักเรียนมาเริ่มข้อที่หนึ่งกัน ถาม นักเรียนใครเขียนตัวครึ่งบรรทัดก็เขียน เต็มบรรทัดก็เขียนแล้วแต่หนูเลย นะคะ วันนี้เราจะเรียนโครงสร้างของประโยคกัน เราจะถามเมื่อกี้ในวิดีโอเราได้ยินว่าอะไร How do you go to How do you go to จุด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 ตรงนี้ก็คือชื่อ สถานที่ ชื่อ สถานที่ อ้าวได้นะ จดไม่ทันนักเรียนหยุดไว้ก่อนแล้วก็จดต่อนะ จดไม่ทันนักเรียนหยุดไว้ก่อนแล้วจดต่อนะ คุณครูขอไปก่อนนะ ไม่งั้นวิดีโอจะเป็นชั่วโมง มันจะนานยืดยาวเกินไปเบื่อตายพอดีนะ อ่ะ ต่อไปเวลาตอบ ทีนี้เวลาตอบมาดูเวลาตอบ อ่ะ เวลาตอบ เขาถาม you นะเรียนดูตรงนี้นะ คุณครูเรียนแกรมมาไปเลยนะ เขาถาม you ถาม you ตอบ I นักเรียนคุณครูขอโทษ คุณครูเขียนเป็นคำอ่านให้หนูด้วยดีไหม หนูจะได้ไปฝึกอ่านนะคะ คุณครูเขียนเป็นคำอ่านให้ด้วยดีกว่า จะได้ไปฝึกอ่านเนาะดีกว่า เอา how do you go to ดีไหมคะ จะได้ไปฝึกอ่านเนาะ คำแปลด้วย คุณ ไปที่ จุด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 อย่างไร how คืออย่างไรนะคะ ถาม you ถามคุณ ถามคุณ ตอบ ค่ะ กลับได้เลยค่ะ ครูโค้ชถึงเวลาก็กลับเลยค่ะ ค่ะ โอเค ขออภัยนะ เมื่อกี้มีคนมาคุยกับคุณครูนะ ก็เป็น how do you go to จุดจุดจุดคือชื่อสถานที่นั่นเลยอยากจะถามว่าเขาไปไหนล่ะ How do you go to bank? How do you go to hospital? ได้หมดเลย คุณถาม you คุณครูโน้ตเล็กๆไว้ให้ตรงนี้ ถาม you ถาม you ตอบ I ถามคุณตอบฉัน เวลาฉันตอบเขาถามเรา เวลาเราตอบเราเรียกแทนตัวเองว่าฉัน I เอามาดูตรงตอบ ถาม you ตอบ I โน้ตไว้นะ ใครจดไม่ทันหยุดไว้ก่อนแล้วจดนะ คุณครูขอรันคลิปของครูไปเรื่อยๆนะ เอามาดูตอนตอบ มาดูตอนตอบนะคะ I ถาม you ตอบ I เห็นไหม ถาม you ตอบ I เห็นไหมคะ I go to สถานที่ก่อน เติมชื่อสถานที่ก่อน ไม้บรรทัดครูไปไหน I go to จุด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  สิ่งที่ต้องมีคือ by ไปโดยอะไรล่ะ ต้องมีเลยนะ by by อะไร ใส่ชื่อพาหนะลงไป จดแบบนี้ก่อนนะ เป็นแพทเทิร์นเดียวกัน จบประโยคทุกครั้งใส่จุด full stop เมื่อกี้คำคำถามตรงนี้ใส่เครื่องหมายคำถามด้วย อืม กระดาษคุณครูจะไม่พอนะเนี่ย อ่า เดี๋ยวครูเติมรายละเอียดให้นะคะ เล็กๆให้ อ่ะ go to ตรงนี้เป็นสถานที่นะคะ ตรงนี้เป็น เอ่อ พาหนะที่นักเรียนไป How do you go to จุดๆๆสถานที่นักเรียนเติมเองนะคะ เหมือนเดิมไม่ทันหยุดไว้ก่อน แล้วก็จดไปนะคะ อ่ะ คุณครูเขียนไปเรื่อยๆนะ มันจะดังรันคลิปไปเรื่อยๆเนาะ เอ่อ I go to I go to จุดๆๆตรงนี้สถานที่นะ เติมเองนะ แล้วก็ by จุดๆๆพาหนะนักเรียนก็เติมเองนะคะ ตรงนี้เวลาเราไปเจอคำถามเราก็เติมของเราเองนะคะ เรียบร้อย เสร็จแล้ว อ่ะ ในส่วนนี้เสร็จแล้วนักเรียนขีดเส้นใต้ underline ให้เรียบร้อย นี่คือโครงสร้างประโยค ทีนี้เราจะฝึกเขียนกัน การบ้านอยู่ในสมุดนะคะ วันนี้การบ้านจะอยู่ในสมุดของนักเรียน คุณครูขีดเส้นใต้ก่อนนะ เสร็จแล้วเรียบร้อย อ๋อ คุณครูลืมคำแปล ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ อ่า ตายแล้ว ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ เอาใหม่เนาะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ คุณครูลืมคำแปล อืม ตรงนี้คือ by นะ ตรงนี้คือเส้น อ่ะ โอเค เรียบร้อย คุณครูเขียนคำแปลให้หนูก่อนนะ ฉัน ไป เห็นไหม นี่ ตอบ I นี่ไง ถาม you ตอบ I ฉันไป จุดจุดจุด by คือโดย โดยรถเมล์ โดยรถประจำทาง โดยรถไฟ ได้หมดเลย จบประโยคใส่จุด full stop ให้เรียบร้อย เห็นไหมคะ ฉันไป เดี๋ยวครูโน้ตเล็กๆให้ก็ได้ เดี๋ยวจะงง อ่ะ ตรงนี้สถานที่นะ ตรงนี้อะไร พาหนะ อ่า โอเค อ่ะ ทีนี้ขีดเส้นใต้ได้แล้วคุณครู อ้าว เรียบร้อย ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ลง ลงวันที่ก่อนนะ การบ้าน ใครห้องสามทับหนึ่งนะคะ ก็ลง สิบเอ็ด ทับหนึ่งทับสองหนึ่งนะคะ ส่วนใครสามทับสองนะคะ ก็ลง สิบสองทับหนึ่งทับสองหนึ่งนะคะ วันที่ สิบสอง เดือนหนึ่ง ปีสองศูนย์สองหนึ่งนะคะ แล้วแต่นักเรียนอยู่ห้องไหนนักเรียนลงวันวันตามนั้นนะคะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ไว้ วันที่ของใครของท่านนะ ไม่ต้องเขียนทั้งสองวันนะ หนูเรียนห้องไหน หนูเรียนห้องนั้น เสร็จแล้วนักเรียนเปิดหนังสือนะคะ เปิดหนังสือ หน้า เล่มสี เล่มสีเหลืองนะคะ เล่มสีเหลือง แบบฝึกหัดเล่มสีเหลือง หน้าสี่สิบเอ็ดนะคะ หน้าสี่สิบเอ็ด นักเรียนจะเห็นประโยคตรงนี้ แบบคุณครู แบบนี้ เห็นไหมคะ มีคนอยู่สี่คนนะ นักเรียนเดี๋ยวค่อยจดนะ ใครจดไม่ทันนักเรียนเดี๋ยวค่อยจดไปหยุดไว้ก่อน แล้วค่อยกลับไปจด เสร็จแล้วจดเสร็จแล้วค่อยกลับมาดูพร้อมครู ข้อที่หนึ่งคือโทนี่นะคะ ข้อที่หนึ่งผู้ชายคนนี้เขาชื่อโทนี่ โทนี่ อ่า อ่าเขาชื่อโทนี่ อันนี้เขาชื่อทิม อันนี้เขาชื่อแมรี่ แล้วก็คนนี้เขาชื่อเจน เจนค่ะ นั่นแหละ เจนเขียนแบบนี้แหละ เจนค่ะ นั่นแหละ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบเนี่ยแหละ เจนเขียนแบบนี้ลูกเจน เอาล่ะ ทีนี้คุณครูจะให้ทำอะไร คุณครูจะให้ตั้งคำถามนะสิ จากตั้งคำถามทุกข้อต้องถามเหมือนกันหมดด้วย How do you go to to อะไรนะเรียนมาเลือกในนี้ ที่คุณครูขีดเส้นใต้ให้สีเหลือง คือสถานที่ สีเหลืองคือสถานที่ นักเรียนดูในในหน้าจอครูไปได้เลยแล้วไปเขียนสมุด สีเหลืองคือสถานที่นะคะ สีเหลืองคือสถานที่ ส่วนสีฟ้าคือพาหนะที่เขาใช้ เพราะฉะนั้นนักเรียนไปเขียนเองแล้วก็ตอบเองให้ได้ เขียนเองแล้วก็ตอบเองให้ได้ ไม่ต้องใช้ชื่อคน How do you go to จุดจุดจุด by How do you go to school ดูยกตัวอย่างข้อหนึ่งให้ฟัง ข้อหนึ่งเขาตอบว่า I go to school by bus ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ต้องถามเขาก่อน How do you go to school แล้วก็ตอบเอง เอานะ ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ หนึ่งข้อ ข้อที่หนึ่ง ถามคำถามก่อน เอาหนังสือวางข้างๆกัน ในเมื่อเขาตอบว่าไปโรงเรียนโดยรถบัส เราก็ต้องถามก่อน How do you go to to อะไรข้อที่หนึ่ง school school เครื่องหมายข้อที่หนึ่งคำถามคำว่าคำถามต้องมีเครื่องหมายคำถามหรือ question mark ด้วยต้องมีนะคะ เครื่องหมายสุดท้ายคำถามหรือ question mark เสร็จแล้วก็ตอบ I เอาของเขามาตอบได้เลย I go to school by by ไปดูในรูปสิ ดูในรูปสินักเรียนต้องดูในรูปเป็นตัวอย่างนะ ยังตอบไม่ได้นะ ไปดูในรูปก่อน ไปดูในรูป ไปดูในรูปดูรูปไหนคือโรงเรียน โรงเรียนคือใคร โทนี่ ทิม แมรี่ หรือว่าเจน ทิม ถูกไหม เพราะฉะนั้นทิมเขาไปโรงเรียนโดยรถอะไร รถบัส ก็ตอบบัสลงไป I go to school by bus จบประโยคใส่จุด full stop เสมอ ภาษาอังกฤษต้องมีจุด full stop ด้วยนะคะ จบประโยคใส่จุด full stop เสมอ เสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้ เสร็จข้อหนึ่งแล้วขีดเส้นใต้ ถ้ายังไม่เข้าใจครูแถมข้อสองให้อีกนิดนึง ดูในรูปนะคะ นักเรียนดูในรูปมาตอบ ดูในรูปในการตอบให้นักเรียนดูในรูป เอาในรูปเป็นหลักนะคะ ไม่ใช่เอาที่เขาตอบนะ เอาในรูปเป็นหลัก เพราะฉะนั้นทุกข้อเขียนคำถามรอไว้ก่อนเลย เขียนคำถามรอไว้ก่อนเลย คำถามถามว่าอะไร ข้อที่สอง ดูรูปในหนังสือของนักเรียน ข้อที่สองคือไปไหน ข้อที่สองเขาไปไหนลูก ข้อที่สองเขาไป the supermarket ใช่ไหมคะ ก็เขียนเลย เขามี the เราก็มี the กับเขา ถ้าเขาไม่มีเราก็ไม่ต้องมี the How do you go to the supermarket? Supermarket ใส่เครื่องหมายคำถามด้วยนะ ใส่เครื่องหมายคำถามด้วย Supermarket ทีนี้ไปดู supermarket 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 เขาไปโดยอะไร supermarket เขาไปโดยอะไร ไม่รู้นักเรียนก็ไปตอบเอง ทีเนี้ยนักเรียนก็ไปตอบเอง ก็คือการบ้านวันนี้คุณครูให้ถามเอง ตอบเอง นักเลงมากจริงๆเชียว ก็ไปถามเองตอบเองมา การบ้านมีกี่ข้อ การบ้านมีกี่ข้อคะ สี่ข้อ ให้ฝึกถามแล้วก็ฝึกรู้จักตอบด้วยตัวเอง How do I go to the เขาเขียนมายังไง เราเขียนไปกับเขา วิธีการเขียนประโยคภาษาอังกฤษ เขาเขียนมายังไง to เนี่ยเห็นไหม to the supermarket เขาเขียนมาแบบไหน เราเอามาเขียนตามเขาแบบนี้ตรงนี้ แล้วค่อยเขียนว่า by อะไร by อะไร ก็ตอบลงมาตรงนี้ แล้วจุด full stop นะคะ ครูอยากให้นักเรียนหัดฝึกเขียนประโยค เราป สาม แล้วนะคะ ต้องเริ่มเขียนให้เป็นประโยคแล้ว เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ การบ้านมี สี่ ข้อนะคะ วันนี้ เนาะ เอาแหละ จบแล้วชั่วโมงที่ สาม ของวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะไปฝึกนะคะ How do you go to จุดๆๆ เวลาเราเจอต่างชาติจะได้พูดได้นะ ฝึกสื่อสารเยอะๆนะคะ อย่าลืมก่อนหน้าพาหนะต้องมีคำว่า by มาก่อนเสมอนะคะ ทำการบ้านแล้วก็ส่งลงในอัลบั้มได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ